กลับมาครั้งนี้นะครับ ชิวมาพร้อมกับรายการใหม่สับรางกิน นั่งรถไฟมาเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะครับแบบ one day trip ก็คือเนยเน้นๆเลยข้าวหมูแดงที่เป็นตำนานเปิดมากว่า เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ต้มยำที่นี่เขาทำเครื่องถึงมากไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ ร้อนมาก ได้ไปไหว้พระแล้วเพิ่มความสิริมงคลให้กับ อี พี แรกของเรานะครับ ละฆังดังเพราะคนตี สาธุ สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับคิดถึงชิวไหมห่างหายกันไปนานเลยถ้าคิดถึงก็ช่วยกันคอมเมนต์ให้กำลังใจชิวด้วยนะครับกลับมาครั้งนี้นะครับชิวมาพร้อมกับรายการใหม่ที่มีชื่อว่าสับรางกิน สับรางกินนะครับเราจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปเที่ยวแล้วก็หาอะไรกินในสถานที่ต่างๆนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับสงสัยมากเลยพี่ทิงครับทำไมเราต้องนั่งรถไฟไปด้วยหรอ
บางทีก็จะมีลูกเพจอะไรเงี้ยเขาจะมาคอมเมนต์ว่าถ้าไม่มีรถไปยังไงได้บ้างคะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยเป็นไอเดียว่าเอ้ยหรือว่าเราจะลองทำแบบเที่ยวกินในเส้นทางรถไฟไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะบ้านเรามันแทบจะออกไปต่างประเทศก็ได้ก็เลยคิดว่าเอออยากอยากให้ชิวลองมาทำดูอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามรายการใหม่ด้วยนะคะ <chuckles>
ไปยังไงบ้างอ่า ฝากด้วยนะครับพี่บอกว่าแบบใกล้ๆกว่ากรุงเทพใช่ไหม
เออก็เลยเลือกให้ชิวเป็น
สุไหงโกลก
โอโอเคป่ะ <laughs> ไกลไปไกลไปสุไหงโกลก
ไปเช้าเย็นกลับสุไหงโกลก ไม่เป็นเป็นนครปฐมก่อนเนื่องจากนครปฐมมีทุกอย่างทั้งร้านเก่าคาเฟ่จุดถ่ายรูปที่ไหว้พระ
ก็คือครบ
แล้วก็คือไปเช้าเย็นกลับได้
ไม่เทปเทปแรกก็อยากมูนิดนึง
อ่าไปมูไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์
อ่า ใช่ต้อง ใช่ต้องเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนี่คิดว่านครปฐมน่าจะใช้งบแบบไม่น่าจะเกินพันหนึ่งป่ะ
สามแสนอ๋อ
โอ้เยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไป <chuckles> ไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่น่าเกินพันเดี๋ยวรอดู
<laughs> เยอะไปเยอะไปเยอะไป ประมาณไม่เกินพันหนึ่งน่าจะได้ คนดูจะได้แบบตามไปง่ายๆ
ใช่
ตั๋วนี่คือนครปฐมเราต้องแบบไปที่ไหนไป
มันมีมันไม่มีตั๋วนครปฐมเลย
แบบรถไฟถึงนครปฐม
มันจะเป็นหัวหิน
มันต้องเป็นรถไฟที่ลงทางใต้อะ
อ่าสุไหงโกลกเมื่อกี้
ถึงจะถึงจะมีสถานแวะ อ่าใช่มันถึงจะมีสถานีแวะหัวลำโพง
อ่าโอเค อันนี้มันคืออะไรสถานีกรุงเทพใช่ไหมไม่ใช่หัวลำโพงหัวลำโพงอยู่ตรงข้ามเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาถ่ายรูปกับป้ายสถานีกรุงเทพ เราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ รอบ เก้าโมงยี่สิบ นะครับ เป็นรถไฟเที่ยวไปหัวหิน แล้วก็ค่าโดยสารนะครับ คนละ สิบสี่ บาท ถูกมากเลยนะ
ถูก
เออ ถูกแบบ นั่ง บี ที เอส แพงกว่านี้
ถูกกว่ารถเมล์อะแต่กำลังงงว่าเราที่นั่งเรานั่งอันไหนก็ได้เหรอ
ไปกันนะครับ โอ้ แต่เนี้ยในตั๋วบอกว่าไม่ระบุที่นั่ง
อ๋อแสดงว่าอันนี้มันเป็น
นั่งตรงไหนก็ได้
ชั้นชั้นสามใช่ปะรถไฟชั้นสามนั่งอันไหนก็ได้
ใช่ น่าจะเป็นชั้นสาม ตอนแรกก็คือแอบงงว่าในเนี้ยนะครับเขาไม่ได้เขียนบอกว่าแบบชานชาลาไหนอะไรเงี้ย แต่เราแบบเห็นรถไฟมาแล้วเขียนว่าหัวหินเราก็เลยแบบเออ น่าจะใช่แล้วแหละ เหมือนขบวนไม่ยาวมากมีประมาณหนึ่ง สอง สาม เหมือนสามโบกี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยป่ะ
โทษนะคะนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผม
อันนี้ไหม
อ่าได้ได้ครับอย่าเลยป้ายมาคือนั่งได้หมดอ่ะป้ายที่แขวนไว้อะ
อ๋อนี่ไง
อ๋อเลยป้ายมาได้หมด หรือพี่บอลจะเป็นพระไหม ให้พี่บอลเป็นพระ
เคยนั่งรถไฟมาก่อนไหม
เคยนั่งตอนแบบตอนที่จีนอ่ะ แบบมีแอร์เหมือนแบบรถบัสรถทัวร์เลยอ่ะแต่ไม่เคยนั่งของไทย
อ๋อแต่ไม่เคยนั่งของไทยเลย อ๋อคือพี่บอลเคยนั่งปะต้องเคยดิ
ใช่
นั่งประจ
หนูเคยนั่งไปหัวหินรอบนึงตอนเรียนจบม หก
จริงเหรอนั่งกับเพื่อน
จำได้เลยเป็นครั้งแรก ถูกมันจะเป็นแบบมันเหมือนเป็นที่
เป็น moment อ่าที่ว่า
อะไรอย่างนั้น
มอปลายสักครั้งนึงไปแบบกับเพื่อนใช่ไหม
ที่จะขอแม่ไปนอนนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
<laughs> อ๋อเป็น moment ขอไปนอนนอกบ้าน
ขอไปเที่ยวขอไปอย่างนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นไม้อ่ะ
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ปะ มันเป็นแบบไม้ร่องๆอ่ะปวดตูดมาก
ใช่
แบบแบบนั้นหรอแบบนั้นหรอ
อะไรอย่างนั้น
อ๋อเป็นไม้ร่อง
ใช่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  แล้วเปิดยังไงอ่ะเอาเปิด
ๆโอ้ยอ๋อมันเลื่อนลงมาได้เลย
เปิดอย่างเงี้ยเอ้ยดีดีดี
ชนนะชนกันนะ
ไม่มีล็อกไม่มีอะไรให้เลยเหรอ
ประมาณนี้ประมาณนี้เอา feel feel เอา
ดีนะ
feel
ก็คือลมตี อุ้ยออกตรงเวลามาก
ตรงเวลาอยู่นะเก้าโมงยี่สิบพอดีเลยใช
เก้าโมงยี่สิบก็คือออกเลยนะครับ ถือ่ว่าตรงเวลามากจริงๆนะครับ เอาละครับ การเดินทางไปนครปฐมของเราจะเริ่มขึ้นแล้ว รถไฟที่หัวลำโพงเนี่ยจะเป็นรถไฟที่แบบใช้ในปริมณฑลใกล้ๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้ารถไฟทางไกลก็จะไปที่กรุงเทพอภิวัตรหมดแล้ว
รอบหน้าไง อี พี หน้าเราจะไป
อ่า
รถไฟที่กรุงเทพอภิวัฒน์
รอบหน้ากรุงเทพอภิวัตรเอ้ย spoil แล้ว
spoil ไว้ก่อนเลย
spoil ไว้ก่อนเลย แต่ว่าคือ choice มีเยอะมากเลยนะ เพราะว่ากรุงเทพอภิวัตรหลายที่
ใช่ ว่าง
ก็ตอนนี้นะครับเวลา สิบโมงสิบหก นาที ซึ่ง Google Map บอกว่าอีก ห้าสิบสอง นาที จะถึงสถานีนครปฐม
เส้นทางกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีหัวหินครับ
ก็คือมันได้กลิ่นขี้หมูนิดนึงอ่ะใช่ปะ signature ก็คือถ้า นครปฐมคือต้องมีกลิ่นขี้หมู ตอนนี้นะครับเราก็ถึงสถานีนครปฐมแล้วดูสินี่หลังจากที่นั่งรถไฟมาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันเนาะ โอ้ คือเดินออกมาสถานีรถไฟอ่ะก็เจอองค์พระปฐมเจดีย์เลยอ่ะดูดิ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินนะครับแถว องค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับเราจะใช้การเดินแทนนะครับร้อนไหมร้อน หน้าสถานีรถไฟตอนนี้ก็จะมีตลาดแล้วแบบมีของขายเต็มเลยแต่ว่าเรามาถึงประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วก็น่าจะเริ่มวายแล้วนะครับ ถ้าใครมาเช้านะครับก็ลองมาหาของกินตรงหน้าสถานีรถไฟได้นะครับเขาบอกว่าเป็นตลาดเช้านะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราเดินจากสถานีรถไฟนครปฐมนะครับเดินมาก็จะผ่านสะพานนี้นะครับชื่อว่าสะพานเจริญศรัทธาหรือว่าคนนครปฐมเรียกว่าสะพานยักษ์นะครับเพราะว่ามีประติมากรรมรูปปั้นยักษ์อยู่อยู่มานานนะเนี่ยร้อยกว่าปี พอผ่านสะพานยักษ์ไปปุ๊บใช่ไหมครับก็เจอตลาดตลาดนี้แบ่งเป็นสองฝั่งด้านขวามือเนี่ยจะคือตลาดบนซ้ายมือเนี่ยตลาดล่าง
อ่า
ตรงเข้าไปอีกก็จะเห็นองค์พระปฐมเจดีย์เลยก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าประตูหน้าพระร่วง ตอนนี้หิวมากๆนะครับก็เลยจะไปกินข้าวหมูแดงที่เป็นตำนานเขาบอกว่าร้านเปิดมากว่าเจ็ดสิบสองปีนะครับชื่อร้านตั้งฮะเซ็งก็คือข้อดีเลยนี่ ข้ามสะพานยักษ์มาปุ๊บเจอเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนดีกว่าเพราะว่าหิวมากแล้วนะครับ
ร้านเปิดมานานยังครับ
จะร้อยแล้ว
ร้อยกว่าปีแล้วเหรอครับ
จะจะถึงแล้วเก้าสิบกว่าเก้าสิบเก้าสิบแล้วอันนี้รุ่นที่สามแล้วอะ
จะร้อย อืม
เหมือนเมื่อกี้แม่ค้าใจดีมากก็คือว่าเหมือนเขาทำหมูกรอบเสร็จพอดีเลยเขาเลยสับหมูกรอบเข้าไปในจานด้วยก็เลยได้เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบอุ้ยตามที่อยากกินเลย
มันเป็นร้านที่แบบให้น้ำฉ่ำ
เออ
อันนี้เป็นร้านประจำพี่เลยนะ
อ่า
ทุกครั้งที่มาแบบองค์พระ ก็ไปเรื่อย มึงอ่ะไปเรื่อยเลยพูดไปเรื่อยเลย
อุ้ยเนื้อหมูหอมอ่ะพอกินกับข้าวไปอ่ะก็จะมีรสชาติแบบเค็มหน่อยๆแล้วก็หวานนิดๆเนี่ยครับเข้าไปด้วยผมกรอบกำลังดีครับ อืม หมูกรอบกรอบมากกรุบเลยอ่ะส่วนตัวผมนะชอบแบบชอบใส่พริกไปด้วยอ่ะให้มันตัดๆหน่อย
อ๋อพริกไอ้ไอ้นี่ใช่ปะ
ว้าว
คำใหญ่คำโต
สมกับเป็นแบบ original ข้าวหมูแดงมากอะไรเงี้ย เป็ดตุ๋นคือให้แบบให้เนื้อมันเน้นๆมากเลยอ่ะดูดิ โอ้ยเอาไปใส่ข้าวต้มอ่ะคือรสชาติได้เลยปกติอ่ะ เป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้เลยใช่ไหมมันจะต้องมีเครื่องกลิ่นเครื่องเทศแบบแรงมากๆอะไรเงี้ยน้ำเข้มๆดำๆเลย แต่เนี้ยคือมันเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็ใส่เป็ดไม่ได้เข้มขนาดนั้นด้วยอ่ะอุ้ยดีมากเลย ก็คือเมื่อกี้นะครับเราสั่งหมูสะเต๊ะมาด้วยสิบสองไม้นะครับจะแบบแห้งๆหน่อยนะครับแต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยเหลืองทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาชิมกับน้ำจิ้มดูอุ้ยเนี่ยจิ้มเข้าเยอะๆเลยเขาบอกว่าถ้าหมดนะไปเติมได้เลย
อ่า น้ำจิ้มอ่ะนะ
เออใช่น้ำจิ้มอาจจะเติมได้หมดเลยหนึ่งสองสาม อย่างแรกเลยคือหอมกลิ่นถั่วมากอ่ะกลิ่นถั่วชัดเจนมากแบบมีความหวานตามมาแล้วก็ตามด้วยความเผ็ดปลายๆนิดนึงครับแล้วก็บวกกับตัวเนื้อหมูอ่ะที่นุ่มซึ่งปกติจะแบบเผ็ดๆหน่อยแต่เนี้ยจะเป็นแบบหอมหวาน
เนื้อหมู
ข้างหน้าร้านอ่ะกลิ่นหอมมากๆเลยเราก็เลยมาสั่งขนมไข่นะครับจะลองชิมดูว่าอร่อยไหม
ขายกี่โมงถึงกี่โมงบ้างครับ
Bảy mô bảy môถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็นเหรอครับ
จ้ะ
เราสั่งมาสิบห้าลูกในราคาสามสิบบาทนะครับขนมไข่ก็เลยสั่งแบบคละไส้มานะครับมีเขามีไส้ลูกเกดสับปะรดแล้วก็ไส้เนยด้วย เป็นแบบเห็นตรงกลางใช่ไหมครับเนี่ยก็คือเนยเน้นๆเลยนะครับลองชิมดู อืม มันจะมีความ ฉ่ำเนย
ทำ
ชุ่มฉ่ำพอกัดเข้าไปอ่ะตอนแรกแบบข้างนอกกับกรอบๆหอมๆนิดนึงนะครับหวานๆแล้วพอกัดเข้าไปตรงกลางมันไม่แห้งเพราะมันมีกลิ่นเนยอยู่แล้วความหอมของเนยก็เลยฉ่ำแล้วเคี้ยวไปเพลินๆเออดี ซื้อกลับไปกรุงเทพครับ ขนมไข่อร่อย ตรงเนี้ยมันจะเป็น สะพานยักษ์ใช่ไหมแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นตลาดล่างเราไปตลาดล่างแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามถนนไปตลาดบนนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางนะครับมีอะไรน่าสนใจเราก็จะลองแวะชิมดู ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นชุมชนในตลาดจริงๆเลยนะครับก็เดินเข้ามาก็มีของให้เลือกเยอะแยะหลากหลายมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านคาเฟ่กันนะครับชื่อว่าหยวนเป่านะครับน่าจะอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูตอนนี้เราเดินผ่านตลาดบนมาเรื่อยๆนะครับน่าจะหลุดหลุดตลาดบนยัง น่าจะใช่แหละเดี๋ยวเราจะลองเดินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแอร์เลยอยากได้แอร์มากนะครับแล้วก็ไปกินให้มันแบบสดชื่นตื่นๆหน่อยนะครับ
refresh หน่อย
refresh ให้มันสดชื่นแต่ว่าตลาดนี้ก็เก่าแก่นะในป้ายเขาบอกว่าเปิดมาตั้งแต่แบบร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยร้อยสิบปี
อ๋อสองสี่สี่หนึ่งเหรอ
สองสี่สี่เลยอ่ะเออก็คือร้อยอ่ะร้อยกว่าปี รสหวานเย็นนะเธอคือว่า
ฉันอะ ดูในเรื่องแฟนฉันไหม
น้อยอีน้อยนะ
แจ็คตัดหนังยางฉันทำไมอ๋อเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
ไปข้ามถนนกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับดีตรงที่ว่ามันยังมีตึกอาคารให้เป็น ร่มให้เราแบบเดินได้อยู่ อุ้ย เราจะเป็นเศรษฐีใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ <laughs> ผมว่าข้างหน้าที่มันจะเห็นแบบเหมือนมีตึกแถวใช่ไหมแล้วก็สีลุงๆอ่ะน่าจะตรงนั้น เป็นการเดินที่สนุกเลยนะครับถ้าเรามากับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบเฮฮาสนุกสนานนะครับแบบเราลุ้นไปไงว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรร้านที่เราไปจะถูกไหมหรือว่าเราจะหลงไหมใช่ไหมเรามีความหวังว่าเราจะได้ตากแอร์แล้วครับ ก็คือคิดว่าข้างในต้องได้ตากแอร์แล้วนะเดินมาไกลขนาดนี้ อยู่เปล่าครับเป็นการตกแต่งแบบบ้านเก่าๆเนาะแบบจีนๆนิดนึง อันนี้เขาเขียนผิดนะ ผักจริงๆไม่ใช่เขียนพุชนะผักก็เขียนว่า
เออว่ะ
vegetable
เราจะงั้นมันผัก
ส้มจี๊ดโซดากาแฟและนี่เป็นบ๊วย ตอนนี้รู้สึกดีมากนะครับเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ก็คือได้มาตากแอร์ ก็คือเมื่อวานอ่ะดูพยากรณ์อากาศมาเขาบอกว่าที่นครปฐมเนี่ยฝนจะตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเออก็เลยแบบเตรียมเสื้อกันฝนเตรียมอะไรมาปุ๊บพอมาถึงปุ๊บแดดเปรี้ยงเปรี้ยงแบบ ก็อันนี้จะเป็นโกจี๊ดนะครับก็เลยจี๊ดคืออะไรอ๋อมันส้มจี๊ดแบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยครับก็เป็นตัวเอสเปรสโซ่ใส่กับตัวน้ำส้มนะครับ หอมมามันหอมหอมตัวกาแฟใช่ไหมครับแล้วก็มีความเปรี้ยวของส้มตัดอีกนิดนึงอะไรเงี้ยเออดีมากร้านนี้นะครับเหมือนเขาเปิดมาประมาณสองปีกว่าละนะครับก็คือชื่อร้านว่าหยวนเป่าเขาบอกว่าหยวนเป่านี่แบบเหมือนเป็นตัวสกุลเงินของจีนที่เป็นก้อนๆอะไรเงี้ยเออก็ถ้าใครมาไหว้พระปฐมเจดีย์นะครับอยากได้คาเฟ่ใกล้ๆแล้วก็แบบมีที่จอดรถด้วยอะไรเงี้ยก็ขับมาได้ตรงมาปรึ๊ดผ่านตลาดบนมาแล้วก็เข้ามาจอดได้เลยแอร์เย็นถ่ายรูปสวยกับร้าน หยวนเป่าครับ ไปกันต่อนะครับจะไปหาร้านอะไรกินแถวนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเดินสุ่มๆไปนะครับถ้าเจอร้านไหนก็จะลองแวะดูโอ้ยร้อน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  เราจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับว้าว ระหว่างเดินมาเจอร้านหนึ่งน่ากินมากนะครับ ชื่อร้านพิมาลาเหรอ อุ้ยสวัสดีครับ อันนี้เป็นไอติมใช่ไหมครับ ไม่ไอติมรสชาติอะไรบ้างครับ
ก็จะมีรสตรงนี้นะคะ
สิบสองรส
แต่ว่าตอนนี้จะ dark choc กับชาเขียวหมดนะคะ นอกนั้นมี
อ่ะแสดงว่าสองรสชาติที่ขายดี
ใช่
โอ้ยอ่ะแล้วลองลงมาล่ะครับ เวลาขายดีจะเป็นตัวไหนแนะนำ
ถ้าเป็นหมวดพวกเปรี้ยวๆก็จะเป็นมะม่วงเสาวรสขายดีค่ะถ้าเป็น
อ๋อ
signature ก็จะเป็นเนี้ยค่ะอะโวคาโด
อะโวคาโดเป็น signature
ใช่ ถ้วยก็เป็นท็อปปิ้งนี้ก็ได้
งั้นผมเอาตัวอะโวคาโดแล้วกันครับ
ได้ค่ะท็อปปิ้งได้สามอย่าง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะหรือหรืออันนี้ก็ได้
ท็อปปิ้งสาม
อันนี้จะเป็นแบบลูกชุบ
โอ้ยจริงเหรอมี
ลูกชุบ อันนี้เป็นลูกชุบลูกมะพร้าวเอ้ยลูกอะโวคาโดใช่
ลูกอะโวคาโด อ๋องั้นเอางั้นเอางั้นเอาอันนี้นะครับครับ
อันนี้เนาะได้
น่ารักมากเลยดูดิ มันจะมีแบบเป็นลูกชุบที่เป็นอะโวคาโดอยู่ข้างบนด้วยอุ้ยตัวท็อปปิ้งเนี่ยเลือกได้สามอย่างนะครับ ด้วยความที่อะโวคาโดใช่ไหมครับ จะมีรสชาติมันๆอย่างเงี้ย พอเรากินเข้าไปใช่ไหมกับตัวแบบเป็น texture แบบไอศครีมก็รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่าเนี่ย
อืม
เดินมาร้อนๆนะครับ มากินไอติมมันเนี้ยก็คือสดชื่นมีแรงเดินต่อได้เลย น่ารักด้วยดิ ถ่ายรูปแบบเก๋ๆด้วยนะ เป็นคอนเทนต์ได้ด้วย เดินมานะครับ ผ่านตลาดบนเข้ามาตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเห็นเนี่ยร้านนะครับแบบตกแต่งสีฟ้าๆเลยอยู่ทางขวามือ
อะไรพวกไหนเชิญชวนภาษาจีน เผื่อแขกเข้า
อืม เผื่อไข่ข้าวอุ้ยนครปฐมพูดว่าอะไรอ่ะ
นครปฐมไปปะอายตัวปะ
มันมีภาษา เออ มันมันต้องมีภาษาของเขา
จริงเหรอเขามีภาษาของเขาเลยเหรอ
ใช่中国人朋友如果你们来到呃นครปฐม这边对吗？可以来这个这个ไอศครีม店พิมมาลา吃试试一下อร่อยอุ้ย好吃เอ้ย หลุดหลุดไทยมา ทำไมแบบข้าวหมูแดงเยอะมากเลยนครปฐม
ใช่ใช่มันจะเป็นขึ้นชื่อไงนครปฐมเป็นเมืองหมู ก็จะเป็นหมูแดงหมูหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยหมูหยอง
อ๋อ
เออ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดข้าวหลามอะหน้าองค์พระร้านไหนอร่อยครับ
ไม่ไม่มีเฉพาะเลยแบบว่าได้ได้หมดได้หมด
ได้หมดเลย อร่อยทุกร้านหนึ่งสองสาม ก็คือเป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ
ช่องนี้เหมือนกัน
ช่องนี้เลย
อุ้ยขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้ามข้ามถนนข้ามถนนข้ามถนน
จากที่ไม่มั่นใจอ่ะให้ไปตามร้านขายข้าวอ่ะ
ก็คือสมมุติว่าเราอยากหล่อใช่ไหมพี่บอลเราก็คือไปร้านขายข้าวแล้วก็บอกป้าว่า มีอะไรกินบ้างครับ
ป้า มีอะไรกินบ้างครับป้าก็จะบอกว่าเอาไงจ๊ะพ่อรูปหล่อ
เออ เอ้ยหล่อขึ้นมาทันทีเลยสิบเท่า แล้วทำไมเราต้องแบบมาเดินตากแดดตอนช่วงเที่ยงๆอย่างนี้ด้วย หรืออีกซอยนึง
เป็นร้านลับได้ไหม
ร้านลับๆ เพราะยังหาไม่เจอ ใช่ใช่ Google Map บอกว่าซอยนี้ อ๋อนี่ไง ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเดินมาถึงนะครับ
ได้ชามเดียวอ่ะ เฮ้ยเหมือนร้านเต็มเต็ม
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำคือที่เนี่ยเขาเป็นหมูเด้งที่แบบแผ่นใหญ่มากดูสิแบบแผ่นเกือบเท่ามือเลยอ่ะ
หมูไม่เด้งเดี๋ยวเดี๋ยวชิวเด้งให้
เออเด้งเลยนะ อืม อืม กินน้ำซุปด้วยดีกว่า เออต้มยำที่นี่เขาทำเครื่องถึงมากก็คือแบบจัดจ้านชอบ
เขาเขาปรุงชามต่อชาม
เออปรุงชามต่อชามเปิดเท่าไหร่นะสิบโมงถึงบ่ายสามคือแป๊บเดียวเองนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากกินต้องรีบมากินขอดูลูกชิ้นหน่อยสิว่าอร่อยไหม ดีอ่ะเหมือนร้านนี้เขาเด่นทั้งแบบตัวหมูเด้งด้วยแล้วก็ตัวลูกชิ้นด้วยอ่ะใครอยากมาลองมาได้นะครับกับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเจ๊เพ็ญศรีนะครับอยู่ซอยราชดำเนินแปดก็คือขับมาปุ๊บจะเห็นองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ร้านเนี้ยซอยราชดำเนินแปดเลี้ยวขวามาถึงเลย มี challenge ไหมที่แบบกินก๋วยเตี๋ยวยังไงไม่ให้โดนเสื้อ
ไม่น่ามีแล้วเวลาใส่เสื้อขาวมักจะกินก๋วยเตี๋ยววันที่ใส่เสื้อขาว
จะชอบโดน
มีมึงคนเดียว
อ้าว เก่งไม่เป็นหรอก
ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจเพ็ญศรีเรียบร้อยแล้วนะครับจะเดินทางไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ ร้อนมาก สวัสดีครับเซลฟี่ด้วยกันนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้นะครับเจอแฟนคลับเยอะมากเอ้ย
ตัวลำบากเลยไปไหนมาไหนลำบากเลยนะเดี๋ยวนี้
ก็คือชาวนครปฐมนี่คือดู Eatguide เยอะมาก
อ่าใช่ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าเดินไปเจอปุ๊บก็แบบอุ๊ยใครอะ น่าคุ้นๆ น่ารักน่ารักก็
ทักทายได้
ทักทายนะครับใครเจอก็คือทักทายได้แล้วก็เดินมาอุ๊ยน่าคุ้นๆ เอาชาเย็นหวานน้อยสองครับแล้วก็ชามะนาวหนึ่ง พี่บอลพี่บอลพี่บอลพัดลมพัดลม เป้าหมายก็คือจะเดินไปที่ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์แต่ว่าไม่ไหวร้อนมากระหว่างทางนะครับก็เลยมาเจอแบบกาแฟลูกลิงเออแต่ก็ถ้ากินกาแฟอีกวันนี้คือน่าจะไม่ได้นอนเราก็เลยสั่งเป็นตัวชาไทยมาแทนนะครับ นี่ครับหวานมันดีก็ถือว่าเติมพลังระหว่างเดินไปไหว้พระนะครับ ที่มาในครั้งนี้นะครับก็คือตั้งใจจะมาไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับเพราะเขาบอกว่าพระร่วงเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากคือจริงๆพระร่วงที่เราเห็นแบบสูงตั้งตระหง่าแบบนี้ปางห้ามญาติเงี้ยจริงๆไม่ใช่แบบนี้นะก็คือขุดค้นพบแค่แบบพระเศียรพระกรแล้วก็พระบาทเท่านั้นเขาก็เลยแบบปั้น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 ขึ้นมาแล้วก็หล่อใหม่เหมือนเป็นพระร่วงโรจนฤทธิ์แบบปัจจุบันที่เราเห็นและกราบไหว้ที่เนี่ยครับมีความเชื่อว่าเหมือนอะไรที่แตกดับสลายไปแล้วรวมกลับมาใหม่เนี่ยจะเป็นสิริมงคลมากนะครับก็คือใครทำอะไรที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตานะครับก็แนะนำให้มาไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับก็จะประสบความสำเร็จ อี พี แรกนี้เราก็เลยจะมาไหว้พระร่วงกันนะครับด้านหลังขององค์พระปฐมเจดีย์ก็จะมีหลวงพ่อศิลาขาวอายุพันกว่าปีเลยขุดพบหลวงพ่อศิลาขาวขึ้นมาเนี่ยเป็นสมัยแบบธารวดีพระเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะเนาะต้องไปขอพรสักนิดนึงจะได้รวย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  ตอนนี้พี่ทิงของเรานะครับก็ได้ทำการจุดธูปเทียนถวายพระนะครับก็ ติดไหมครับตอนนี้อ่าไม่ติดนะครับลงก้มไปใหม่ก้มไปใหม่เทียนจะติดไหมรอบนี้อ่ะเอาวางแล้วนะครับเออเดี๋ยวนี้ถ้าไปวัด ถ้ามี คิว อาร์ code ก็จะดีใช่ไหม
ใช่ใช่พารับบัตรเครดิตแล้ว
พารับบัตรเครดิตแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ จริงเหรอ
ผ่อนบุญสิบเปอร์เซ็นต์จากแบบ
<laughs>
ผ่อนบุญสิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผ่อนบุญสิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไม่แต่ว่าไม่มีไม่มี มีแต่ คิว อาร์ code อย่างเดียว อย่าไปเชื่อพี่บอล
เอาหรอก็คิดว่าเดี๋ยวนี้ทำบุญแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนละคางดังเพราะคนตี สาธุสาธุ ได้ไปไหว้พระแล้วเพิ่มความสิริมงคลให้กับ อี พี แรกของเรานะครับ อี พี นี้มันต้องดีมากแน่ๆนะครับเพราะว่าเราไหว้ทั้งสองหลวงพ่อเลย
ปังปัง
<laughs> สาธุลุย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  คำขวัญจังหวัดนครปฐมนะครับส้มโอขาวโอ้ย
ชั่วโมง
ส้มโอหวาน ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลาม หวานมัน
อ่า
สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์สูงเสียดฟ้าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีนนี่คือจังหวัดนครปฐมครับ เออสุ่มเลยไหม อ่ะร้านนี้แหละเดินออกมาหน้าจากองค์พระปุ๊บแล้วก็ดัง
บะจ่างมีไหมคะ หมดเหรอะคะเหลือแต่
แต่แต่ข้าวหลาม
แต่ข้าวหลามแล้ว อ้าวข้าวหลามก็หมดเหรอคะ อ้าว โอ้ย
ข้าวหลามหมด สุ่มไหมสุ่มอีกไหม อันนี้ปะ
นี่มีบะจ่าง
เอาปะ ไม่รู้จะเลือกเจ้าไหนเลย เดินเดินลงมาปุ๊บเรียกหมดเลย มีรสอะไรบ้างครับมี
นี่ไงมันมีสังขยา มีดำ มีขาว ถ้าถ้าแบบนี้รวมสามไส้เลยชุดละร้อยหกสิบเนี่ยมัดละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้ายีมันชุดสิบกระบอกสองร้อยห้าสิบ
งั้นเอาแบบกะทิก็ได้ค่ะสาม
นี่รวมอ่า
ค่ะ
อร่อยมากเลยนะลูกแบบเนี้ย
แต่ถ้าบ้าจ่างเขามาช้างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ เพราะว่าขายดีมากเลย ทำมาน้อยไง
ก็คือถ้าอยากกินบ๊ะจ่างให้มาเช้าๆ
ใช่ลูก
ประมาณกี่โมงหมด
ก็ประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยงก็หมดแล้ว ตลิ่งชันเก้าบาท ขอบคุณนะครับ ได้กลับแล้ว ได้กลับแล้ว ก็คือดีใจมาก ตอนแรกคิดแบบโหต้องกลับหกโมงครึ่งเลยเหรอ แล้วคือแบบร้อนมากไม่รู้จะไปไหนแล้วอะไรเงี้ย แต่พอไปถามก็แบบมีรถที่มาจากน้ำตกกาญจนบุรีพอดีนะครับ แล้วเราก็เลยจะนั่งรถเที่ยวนี้กลับไปกรุงเทพ ซึ่งจะไปที่ ชุมทางตลิ่งชันนะครับ แล้วมันก็จะไป ลงที่รถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วเราค่อยนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงกลับไปต่อ คือเมื่อกี้ตกใจกับค่าโดยสารมาก เก้าบาทนะ
เก้าบาทไปได้ถึงตลิ่งชันเลยอะ
เออ เก้าบาทถูกมาก เชิญชวนชิมข้าวหลามแม่เล็ก ลองดูนะครับว่าเป็นยังไง อุ้ย ใหญ่มาก เอ๊ะ แต่ใบตองนี่คือกินไปครึ่งกระบอกอะนะ
ใช่
โอ้ย
อ๋อนี่มันหน้าถังขยะระวังหกนะ
กินเป็นข้าวเหนียวอ่ะ ปั้นๆ แล้วก็ แล้วก็จ้วง สมกับเสียงลือเสียงเล่าอ้างข้าวหลามหวานมันดีมากเลยอ่ะ อันนี้คิดว่าเป็นอะไร
ไม่รู้เลยอะเดายากเลย
อ่าเราครับตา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  และอันนี้ก็คือ ถั่วดำ ไม่มีข้าวเหนียวดำหรออ่ะอีกอันต้องข้าวเหนียวดำแล้วนะ ถ้าไม่มีนี่คือเขาบอกว่ารวมสามรสนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ได้แล้ว เอ้ย น่ากินมาก มันๆอ่ะ อืม อันนี้แอบหอมน้ำตาลมะพร้าวด้วยอ่ะ
อืม
เออ เขาเน้นตัวข้าวเนาะ ถ้าใครอยากกินนะครับ ตัวบ๊ะจ่างนะครับ ก็คือลงรถไฟมาปุ๊บเที่ยวตอนเช้าใช่ไหม เก้าโมงมาถึงนี่มา สิบเอ็ดโมง ดิ่งเข้าไปซื้อบ๊ะจ่างก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเหมือนเรา ก็คือถ้าใครชิมบ๊ะจ่างแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง จะหวานมันเหมือนคำขวัญเขาบอกไหมครับ ในที่สุดนะครับเราก็ได้ที่นั่งแล้วแต่ว่าที่นั่งเล็กมาก
ฝนตกด้วยแหละ
ฝนตกที่นั่งเล็กมากด้วยดูดิ วันนี้นะครับเราก็ได้เดินทางโดยการนั่งรถไฟมาเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะครับแบบ one day trip แล้วก็ไม่มีรถเลยนะครับนั่งรถไฟมาปุ๊บแล้วก็หาซื้อของกินนะครับแถวแถวองค์พระปฐมเจดีย์นะครับวันนี้ค่าใช้จ่ายที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยสามสิบห้าอุ้ยเลขสวยมากก็สำหรับใครนะครับที่อยากมาตามพวกเรานะครับสับรางกินก็ตามมาได้นะครับโดยตอนเช้าเรานั่งรถจากที่สถานีหัวลำโพงตอน เก้าโมงยี่สิบ นะครับแล้วก็มาถึงที่สถานีนครปฐมนะครับแต่ว่าตอนตอนกลับเขามีรถเที่ยวหกโมงเย็นแต่ว่าตอนนี้เราแบบเดินจนเหนื่อยแล้วทั้งวันมากเลยนะครับแล้วก็อิ่มมากๆด้วยนะครับก็เลยกลับมาก่อนนะครับอีกนิดนึงนะครับใครจะมานะก็เตรียมตัวกันแดดมาดีๆร้อนมากนะครับ
น้ำน้ำหนึ่งแกลลอน
คือวันนี้เรากินน้ำไปหลายแก้วมากแต่ก็ยังแบบยังไม่ไหวอ่ะเออแดดก็ร้อนจริงๆนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Eatguide ของเราด้วยนะครับแล้วสับรางกิน อี พี หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามเลยบ๊ายบาย